คือลำเพลินหลายๆคนก็บอกว่าอุ๊ยยังแบบว่า ยังอยู่กับเพลงฮอหมกฮวกไปฝากป้าป้าไปนานแล้วไม่ฮวกอยู่เลย
เออ แปลด้วยสิ ขอพูดอีกครั้งได้ไหม
เอ อ
<laughs> ลำเพลินยิ้มเลย บอกพี่นุ้ยไม่ได้ร้องอย่างนั้นนะ
เธอว่าฉันเหรอลำเพลิน
เออเออ
แล้วก็มีอีกหลายเพลงซึ่งเขาฉายาคือโอปป้าสายลูกทุ่ง
ครับ อืม
เออ
วันนี้เขามาพร้อมกับเพลงใหม่ชาติหน้าจังว่ากัน
อื
อ่าเพราะ
เออ
ม
ฉะนั้นลำเพลินพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้กันสดๆกันเลยค่ะลำเพลิน
วาสนาแค่ได้พบ ได้แค่คบก็ส่ำนั้นบ่มีสิทธิ์เป็นคู่กันฟ้าปั้นแค่ให้มาพอ บัดคนผู้มาที่หลังเขาผ่านบ่ต้องรอฟ้าลัดคิวให้เขาซ้ำนอผู้ใดไปต่อผัดแม่นเขาสมพื้นเฮาสมพื้นใจบุญและเด้อศาสตร์ไม่จังว่ากันว่าโทษลิขิตหรือโทษสวรรค์บ่แม่นคู่กัน หักบ่มันคือ ว่า วาสนาแค่ได้พอ บุญบ่พอสิได้คู่สุดท้ายต้องน้ำตาคู่ผู้ใดคู่บ่แม่นเฮา วาสนาแค่ได้คบ คนรับจบผัดแม่นเขา ไว้ศาสนาพุ่นเด้อ เฮา จังมาพอกัน วาสนาเนาะส่ำนี้บุญบ่มีเพราะความฝันศาสตร์นี่บ่คู่กันสายแน่นบ่มันบ่ แก่น ศาสตร์นี่บ่แม่นเอาไว้ศาสนา โอ้ ย
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะ
ขอบคุณแดน
ครับสวัสดี
คะ
เซอร์จ้า
ครับผม
วาสนามีแต่ได้ว่าเจอกันเฉยๆ
โอ
ไม่ได้ว่ามีวาสนาจะได้คู่กัน
้เศร้า โอ้
หนังสารลูกเกินอายเอ้ย เอาก่อนคุยถึงเพลงนี้เห็นบอกว่าล่าสุดนี้เรากลายไปเป็นศิลปินกระชับเอ่อเชื่อมสัมพันธไมตรีสองฝั่งโขง
จ้า
เพราะว่าไปมีผลงานที่เอ่อไปเหมือนแสดงโชว์ที่สปปลาวแบบบ่อยเหมือนกันเนาะ
ครับผม ก็ก็ก็มีครับ
อ่
นี่
เรื่อยๆครับ
าไปไปงานไหนมานะล่าสุด
<laughs> ไม่ชินนะ
<laughs> ทำไมทำไมไม่ชินอะไรลำเพลิน
ไม่ชินไม่เออแต่น่ารักไปอีกแบบนะ
<laughs> ไม่ชินแม่เวอร์ชันนี้เหรอ
ไม่ชิน
ตอบคำถามสิ
โอเคเราเข้าเรื่องนะเราเข้าเรื่องก็มีโอกาสได้ไปทำกฐินนะครับผมอยู่ที่สปปลาวครับอยู่ที่เวียงจันทร์ครับผม
ครับ
ฉันไม่ถามแล้วเอาพี่แจ็คถามแล้วกัน
<laughs>
เออ
เฮ้ยโอ้โหย
อันนี้นี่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 
ราชทานครับ
ยืนอย่างหล่อเลย
อ้าวแล้วตอนนี้ฮะ
ก็โอป้าเนาะ
คิดเอาเอง
เออ
เออ
ไปเป็นตัวแทนไปทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับไปทำ
ร้องเพลง
ภาคกฐินครับแล้วก็ร้องเพลง
ครับ
อ๋อ
ด้วยครับอยู่ที่จำปาสักครับ
อ่า
อ๋อโอเคจำปาสักอ่ามีงานโอท็อปด้วยอีกอีกอีกงานหนึ่งนี่ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับมีมีมีด้วยครับ
ซึ่งห่างกันวันเวลาห่างกันไหม
ก็มันเป็นงานที่ผมต้องไปอยู่แล้วอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่จำปาสัก
ที่จะถามอ่ะไปบ่อยใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยบ่อยครับแต่เนี่ยกำลังจะไปครับวันที่ยี่สิบหกครับ
อ๋อ ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าก็บ่อยนะ
เออเออ
ครับก็ก็บ่อยครับไปเที่ยวไปเที่ยวก็บ่อยอยู่ครับ
เอออ่าบ่อยก็ได้
แต่แต่ว่าไปทำบุญเนี่ยนานๆครั้ง
อ่า
อ๋อและที่จะไปนี่คือไปทำอะไร
อ๋อ
ไปทำบุญครับ <laughs> วันที่ยี่สิบหกครับ
ไปทำบุญยี่สิบหกอ๋อออกพรรษา
ครับ ครับออกแล้วครับ วันที่
ฉันไม่ถามเธอแล้ว
เออ
เข้าเพลงเธอเลยละกัน
ครับ
เพลงใหม่กระแสดีมาก
โอ้ก็
สองล้านกว่าวิวแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ต้อง <laughs> ขอบคุณครับแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะครับผมที่อยู่ไทยด้วยแล้วก็อยู่ที่สปปลาวด้วยนะครับผม
เนาะ
คือมันได้ติดเขาเรียกว่าอะไรแฮชแท็ก
อ๋อ
เทรน
มาแรงครับอยู่ที่ที่นั่นครับ
จ้ะ
เหรอ
อ๋อใน YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใน YouTube ครับ
อ๋อนี่นี่นี่
ว้าวนี่ เออ เอ็ม วี
แต่อันนี้ไม่ได้เล่นเองครับให้น้องเล่น
เออทำไมคราวนี้ไม่เล่นเองอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมผมต้องเล่นเพลงเศร้าๆผมเป็นคนที่ดราม่าอกหักได้เงิน
และไหนเธอบอกว่าเธอจะออกเพลงที่เศร้าๆที่เธอร้องให้ฟังในกองอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เนี่ยครับเพลงต่อไปนะครับ
อ้าว
ใช่ครับ
เอาเหรอ
อันนั้น spoil ให้ให้แม่ได้ฟังก่อนเหรอ
อันนั้นคือคืออัลบั้มหนึ่งมันจะมีอยู่ห้าเพลง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เพลงที่สี่
แล้วทำไมเธอเลือกเอาเพลงที่ห้ามาให้ร้องให้ฉันฟังอ่ะ
ก็ ไปเซอร์ไพรส์ไงครับ
อ่
อ๋
อ๋อคือสุดท้าย
า
อ
เลย
หุยแต่เพลงช้านี้เพราะมาก
ครับ
แต่งเองด้วยปะ
เออ
อ่าแต่งเองด้วยครับ
อ่ะแล้วแล้วไม่
มีแต่งเองด้วยแล้วก็ไม่แต่งเองด้วยครับ
ในหนึ่งเพลงนี่มีกี่เพลงนะคะ
โอ้โหมีเยอะเลยครับตอนนี้คือ
ในเพลงเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเลือกอยู่ตอนนี้เลือกอยู่ครับ
แล้วไม่คุยเพลงนี้แล้วเหรอ
ก็เพลง
คุยก็ได้คุยก็ได้
ไปเพลงที่ห้าแล้ว
คุยเพลงนี้ก่อน
แรงบันดาลใจ
เอออ่ามา
แรงบันดาลใจเพลงนี้ก็ คือไม่ได้
แต่งเองด้วยไหมแต่งเองด้วยไหม
เพลงนี้ไม่ได้แต่งเองครับ
อ๋อ
อ่า
น้องวิครับผมไปเจออยู่ใน TikTok แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครเอาเพลงนี้ผมก็เลยเอามาลองครับ
อืม
เขาขายหมดเลยผมผมแล้วไปถามวิมีเพลงให้พี่ร้องสักเพลงไหม
เดี๋ยวนะคือเขาเกากีตาร์
อืม
ครับ
แล้วก็ร้องเงี้ยเหรออยู่ใน TikTok
เขาอัดเพลงไว้เยอะมากครับแล้วเพลงเขา
อืม
อ๋อ
เพลงเพราะเยอะมากแล้วผมก็เลยเข้าไปถาม วิมีเพลงให้ไอ้ร้องจากเพลงบอกเขาบอกว่า
อ่า
เบิร์ดขายเบิร์ดแล้วไอ้
อืม
อ๋อ
ขายไปหมดแล้ว
ขายหมดแล้วแล้วผมก็เลยไปเลื่อนดู TikTok เออแล้วเพลงนี้ล่ะปรากฏว่าเพลงนี้ยังไม่มีคนซื้อไป
เออ
อ๋
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยนี่แหละครับแรงบันดาลใจก็คือไม่มีคนซื้อเพลงนี้เหลือเพลงเดียวผมก็เลยเอามาร้องครับ
อ
เพลงเพลงมันรอเราอยู่
ครับครับ
เพลงมันรอนักร้อง
เออมันรอนักร้อง
ไปไปไปคุยกับเขาไป
มันรอคนที่ใช่
คุยลำบากแล้ว
ไม่
เออ
เกินเว้ย
เราต้องรวมพลังกันสามคน
ครับ
เออ
เพลิน
ครับ
นอนน้อยใช่ไหม
นอน
ได้พักผ่อนไหมช่วงนี้
ได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
อ๋อเมื่อวานไปงานที่ไหนมาเมื่อวานไปงานที่ไหนมา
เมื่อวานไม่ได้ไปครับเตะบอลครับ
นี่จะบอกเลยนะคุณผู้ชมลำเพลินเนี่ยนะเตะบอลเป็นอาชีพหลักนะ
เออ
จ้ะ
ร้องเพลงเนี่ยอาชีพเสริมนะ
อ๋อ
เออถูกไหม
ครับ
เอ้ย
อ้าวสำหรับเพลงนี้
ฝากเพลงดีกว่า
จ้า
จะไปฟังวนๆได้ที่ไหน
ครับผมก็ฝากเพลงด้วยนะครับผมกับผลงานเพลงซาหนาจังหวะกันครับพี่เจนิ่งกับพี่พี่เกมสิจิตานะครับฟังได้ที่ YouTube แกรมมี่โกล Official ครับแล้วก็ ทางแฟนเพจนะครับลำเพลินกรแกรมมี่โกลครับ
คร
เออั
บนี่นี่ไปเพิ่มยอดวิวให้ถึงสิบล้านวิว
เอ
เฮ้ยแต่เธอก็เล่นเธอก็
เร็วๆ
อ
เล่นอยู่ลายซิงค์ไ
ครับ
อัน
ง
ไม่
นั้นต้องเล่นอยู่แล้ว
แล้วเพลงหน้าจะได้ฟังเมื่อไหร่จ้าที่บอกไว้อ่ะ
เพลงหน้าน่าจะ
เออ
ในปีนี้แหละครับแต่ว่า
อ๋อ
มันจะหมดปีแล้วนะ
ยังไม่ได้ ครับก็น่าจะไม่เกินธันวานี้ครับ
อ่า
นะมารอบวันนะ
ในปีนี้นั่นแหละ
ครับก็จะเดี๋ยวมาอีกครับ
ครับ เออ
ฝากไว้
โอเค
ครับ
ขอบคุณลำเพลินนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ